สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ประจำวันที่ 19 ธันวาคม 2565 ราคากวางตุ้งใบ เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งดอก เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำดอก เมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีม่วง เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากะหล่ำหัวใจ เมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาคะน้าต้น เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาคะน้ายอด เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุยแต่งผล เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผล เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดหอม เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาผักกาดเขียวปลี เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งจีน เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งน้ำมัด 25 กรัม เมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 70 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งนามัด 10 กรัม เมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด 60 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักขึ้นฉ่าย เมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาต้นหอม เมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาผักชีฝรั่ง เมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีลาว เมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักชีไทยเมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท ราคารากผักชีเมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบสะระแหน่เมื่อวานสูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบกะเพราเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาใบกุยช่ายเขียวเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบยี่หร่าเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบแมงลักเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาใบโหระพาเมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาต้นกระเทียมเมื่อวานสูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดแก้วเมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกาดหางหงส์เมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกกุ้ยช่ายเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากุยช่ายขาวเมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกหอมเมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบมะกรูดเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบชะพลูเมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาต้นตะไคร้เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระชายซอยเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระชายหัวเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข่าอ่อนเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข่าแก่เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงซอยเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงหัวเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาขิงอ่อนเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกขี้หนูสวนหอมเมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกกะเหรี่ยงเมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาเขียวเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาแดงเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดงเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าเขียวเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าแดงเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนเขียวเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนแดงเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยำขาวเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยำเขียวเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยำแดงเมื่อวานสูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 55 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกหยวกเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกเหลืองเมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกไทยอ่อนเมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วฝักยาวเมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วพูเมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วลันเตาเมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 100 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาลูกน้ำเต้าเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาบวบงูเมื่อวานสูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 32 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาบวบหอมเมื่อวานสูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 40 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาบวบเหลี่ยมเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวอ่อนเมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวแก่เมื่อวานสูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 12 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะระขี้นกเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะระจีนเมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะละกอดิบเมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงเด็ดขั้วเมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง 10 บาท ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วเมื่อวานสูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 90 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือม่วงเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือยาวเมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือลายเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือลิงเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือสดิ้งเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือไข่เต่าเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเปราะเมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเหลืองเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงกวาเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงกวาอ่อนเมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงร้านเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงไทยอ่อนเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแตงโมอ่อนเมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกหวานเขียวแดงเหลืองเมื่อวานสูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศท้อเขียวเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศท้อแดงเมื่อวานสูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียวเมื่อวานสูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศราชินีเมื่อวานสูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศสีดาเมื่อวานสูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 23 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะเขือเทศเนื้อเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดฝักอ่อนเมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักกระเฉดมัด 10 กรัมเมื่อวานสูงสุด 100 บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด 100 บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักปลังเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกสลิดเมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานบ้านเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานป่าเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหัวปลีเมื่อวานสูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาใบบัวบกเมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกรัมวันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาสายบัวลอกเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด A เมื่อวานสูงสุด 280 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 280 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด B เมื่อวานสูงสุด 250 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 250 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด C เมื่อวานสูงสุด 220 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 220 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหัวไชเท้าเมื่อวานสูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหอมแดงไม่ตัดจุกเมื่อวานสูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กเบอร์กลางเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาแครอทไทยเมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาหอมหัวใหญ่ไทยเมื่อวานสูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 750 บาทต่อ 600 ลูกวันนี้สูงสุด 700 บาทต่อ 600 ลูก ราคาปรับลดลง 50 บาท ราคามะนาวเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 850 บาทต่อ 500 ลูกวันนี้สูงสุด 800 บาทต่อ 500 ลูก ราคาปรับลดลง 50 บาท ราคามะนาวเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 900 บาทต่อ 400 ลูกวันนี้สูงสุด 900 บาทต่อ 400 ลูก ราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อ 5 กิโลกรัมวันนี้สูงสุด 150 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 180 บาทต่อ 5 กิโลกรัมวันนี้สูงสุด 180 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัมวันนี้สูงสุด 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดกระด้างเมื่อวานสูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาเห็ดขอนขาวเมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าเมื่อวานสูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 80 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานเมื่อวานสูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 140 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 120 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 150 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเจี๊ยบเขียวเมื่อวานสูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 50 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักชะอมเมื่อวานสูงสุด 35 บาทต่อกรัมวันนี้สูงสุด 35 บาทต่อกรัมราคาทรงตัว ราคาแรดิสเมื่อวานสูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 70 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 18 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 25 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็กเมื่อวานสูงสุด 13 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 13 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลางเมื่อวานสูงสุด 19 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 19 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่เมื่อวานสูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด 20 บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ